สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้ดิฉันสุภัจญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะไปติดตามฟังธรรมะดีๆจากพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
นั่งให้สบาย หายใจลึกๆยาวๆ ขาขวาทับขาซ้ายนั่งขัดสมาธิ ขัดสมาธิ คือขัดสมาธิ เราเรียกว่าขัดสมาธิ ปกติขาขวาจะทับขาซ้าย วันนี้หลวงพ่อจะ ชวนพวกเราฝึก วิธีทำสมาธิเพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์จริงๆในการทำงาน ยังไม่ต้องหมดกิเลสนะ ปฏิบัติธรรมเพื่อหมดกิเลส ปฏิบัติธรรมเพื่อ ไม่ต้อง ให้มีกิเลสมา ประทุษร้ายเรา เราอยู่กับกิเลสนี่แหละ แต่ว่าไม่ให้กิเลสประทุษร้ายเราก็พอ ไม่ต้องหมดกิเลส แต่ทำให้กิเลสมันหมด พลังที่จะประทุษร้ายเรา ใช้มันให้เป็นประโยชน์ เช่น คนบางคนเขาอยู่กับเสือ เขาก็ฝึกเสือได้ อยู่กับม้าก็ฝึกม้า อยู่กับวัวฝึกวัว อยู่กับสิงโตก็ฝึกสิงโตได้นะ อยู่กับปลาโลมาก็อยู่ก็ทำ อยู่กับงูจงอางเคยได้ยินไหม หมู่บ้านงูจงอาง มันมีพิษนะ มันกัดคนตาย แต่เขาฝึกมันจนกระทั่งมันเชื่อง คนก็ไปชมไปดูทำมาหาเงินได้ ใช้กิเลสนี่แหละ สร้างสรรค์ อย่าให้กิเลสประทุษร้ายเรา แล้วก็ให้รู้ว่าให้รู้ทันมัน ให้รู้ว่ามันนี่มันคือราคะ คือโทสะ คือโมหะ คืออิจฉา คือพยาบาท ถ้าเรารู้อย่างนี้ปั๊บเนี่ยเหมือนกับเรารู้ว่า อันนี้คือเสือ ถ้าเรารู้ว่าเสือไม่ใช่มองเสือเป็นกวาง เราปลอดภัยไหม เราปลอดภัยเราไม่เข้าใกล้มัน เราไม่เข้าใกล้เราระวัง ถ้ารู้ว่าสิงโต โอ้ ถ้ารู้ว่างู เราก็ปลอดภัย เพราะว่าเราจะมีวิธีป้องกัน แก้ไขปัญหา ฉะนั้น การปฏิบัติธรรมเนี่ย มันเหมือนกับเรามี มีแสงสว่าง มีเรดาร์ เรดาร์ประจำตัวเราที่จะทำให้เรารู้เท่าทัน มันเหมือนนักบินเนี่ย บินนำเครื่องขึ้นไปเนี่ย หนู พวกเราทั้งหลายมองเห็นไหมว่า เวลาขึ้นเครื่องบินไปแล้วเนี่ย มันมีเส้นทางไหม มีเลนซ้ายเลนขวาไหม มีไฟแดงไหม มีไฟเขียวไฟเหลือง ไม่มี ทางโค้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน แล้วคันข้างหน้า ลำข้างหน้าจะมา เราก็ไม่รู้อีก ที่ตามมาจากซ้ายจากขวาไม่รู้เลยนะ อะไรบอกเรา อะไรบอกให้เรารู้ เรดาร์ เรดาร์ จี พี เอส เท่านั้นแหละ การปฏิบัติธรรมเนี่ยเหมือนกับการที่เราเติมเต็มสติปัญญา คือเรดาร์ คือ จี พี เอส สติกับปัญญาเนี่ยคือเรดาร์ คือ จี พี เอส ที่เราจะต้องอ่านมันให้ได้ อย่าให้มันเสีย ถ้าเรดาร์เสียเนี่ยเครื่องบินไปได้ไหม จับสัญญาณไม่ได้อะหอบังคับการจับไม่ได้ ติดต่อไม่ได้ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่ามันไม่เสถียร สมาธิไม่ดี จับไม่ได้ สติสมาธิไม่ดี อยู่ไม่ได้แล้ว จับไม่ได้ ไม่ดีเป็นยังไง มึนเมางง เช่นถูกมอมเมา เหมือนคนเมาเหล้าอ่ะ คนดีๆนี่แหละ เวลาเมาเป็นยังไง เสียคนไปเลย ลองถ่ายรูปไว้ดูสิ <laughs> ถ่ายวิดีโอไว้ดูว่าตอนเมาเป็นยังไงคนเมา นั่นแหละ คนเมาขับรถได้ไหม คนเมาขับเครื่องบินได้ไหม นั่นเสียสติเรดาร์ เรดาร์ในตัวเราสำคัญกว่าเรดาร์ในเครื่องบินอีก จริงไหม เรดาร์ในตัวเราเนี่ยสำคัญมาก นั่นคืออะไร คือสติคือปัญญา คือสติคือสมาธิ มันเป็นแสงสว่าง ถ้าเราไม่มีเรดาร์ ไม่มี จี พี เอส ที่ชัดเจน เหมือนรถบางคันเนี่ย โอ้โห มันบอกเราเลยนะ ไปตามมันเลยนะ ลงน้ำได้ไหม มีไหม มี มีข่าวว่ามันพาไปลงน้ำ อืม มันให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวไป เลี้ยวมา ลงน้ำเลย ถอยออกไม่ได้ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมเนี่ยคืออะไร คือเติม เติมเต็ม ให้เติบโต เติมเต็มอะไร เติมเต็ม สติกับสมาธิ เรดาร์ จี พี เอส connect กันให้ได้ connect กันให้ได้ เวลาเราเติมเต็มปั๊บเนี่ย มันจะเข้าใจหมดทุกอย่าง นักบินก็จะมั่นใจ ถ้าเราเป็นนักบินขับเครื่องบิน สติดี ปัญญาดี เรดาร์ดี จี พี เอส เขาจะตั้ง เขาจะตั้ง หลวงพ่อเคยไปคุยกับนักบินนะ เขาบอกว่าต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการตั้งโปรแกรมสายการบิน จะบินประเทศไหนจะไปที่ไหน สงครามมีไหม เขาห้ามเข้าประเทศไหน กฎหมาย บินข้ามตรงนี้ไม่ได้ ต้องอ้อมตรงนี้ มีกฎหมาย แล้วเรดาร์ตรงนี้คืออะไร เขาส่งต่อไปถึงไหน อ่ะ พอถึงปั๊บ มันก็ต้องมาจิ้ม ตั้งโปรแกรม ตั้งโปรแกรม จนกระทั่งถึงปลายทาง แล้วยังมีอีกนะว่า ระหว่างทางเนี่ย กี่โมง ช่วงนั้นมีพายุ มีลม ต้องดูภาพรวมอีก ภาพรวมมันจะมาบอกเลย เหมือนเราทำงานเนี่ย เราต้องดูหมดไหม เราทำงานเนี่ยจริงไหม เราต้องดูหมดเลยนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับใครไปที่ไหน เราครองเรือน ครองเรือน ก็เหมือนกับเราขับเครื่องบิน ถ้าเราเมา เราเป็นคนขับนี่ ผู้โดยสารเยอะไหมในบ้านเรา เมีย ลูก พ่อแม่อีกนะ <laughs> โดยสาร พ่อแม่โดยสาร เราก็ต้องขับ สติกับสมาธิของเราต้องดี เราถึงจะพาลูกเมียพ่อแม่เนี่ยไปถึงปลายทาง บ้านเราเหมือนกับเครื่องบิน เอ สามแปดศูนย์ จุคน อาจจะเป็นเครื่องบินเล็ก เจ็ต private jet ก็ได้ เราต้องประคองให้ดี มันสำคัญมาก โชคดีที่มีงานทำ มีงานให้รีบทำ มีปัญหารีบปรึกษา เสร็จแล้วรีบรายงาน หลวงพ่อมีหลักทำงานสั้นๆ สี่ข้อ โชคดีที่มีงานทำ มีงานให้รีบทำ มีปัญหารีบปรึกษาเสร็จแล้วรีบรายงาน ปิดจ็อบของการทำงานอยู่ที่ไหน ปิดจ็อบเนี่ย รายงาน ไม่ใช่ทำงานเสร็จแล้วไม่รายงาน ทำงานเสร็จแล้วไม่รายงานถือว่ายังไม่ปิดจ็อบนะ รายงานรับทราบอนุมัติ เซ็นรับรู้รับรองเข้าใจ ถึงจะเรียกว่าปิดงาน จ่ายเงิน <laughs> จ่ายเงินเงินเข้าบัญชี ตัวเลขอยู่ในบัญชีชัดเจน นั่นแหละถึงจะเรียกว่าปิดจ็อบได้ ฉะนั้นหลวงพ่อให้เด็กทุกคนท่องคาถา โชคดีที่มีงานทำ ถ้าเราไม่คิดว่าเราโชคดีเนี่ย เราจะเป็นคนโชคร้ายนะ เพราะมนุษย์ที่โชคร้ายที่สุดคือใครรู้ไหม ไม่รู้ว่าตัวเองโชคดี ไม่รู้ว่าตัวเองโชคดีขนาดไหน แล้วเขาจะเป็นคนโชคร้ายที่สุด ทุกข์ได้ทุกเรื่อง เป็นทุกข์ได้ทุกเรื่อง หาทุกข์เข้าหาตัวได้ทุกเรื่อง ทุกอารมณ์ ทุกวินาที ทุกคน พร้อมที่จะทักทายให้เกิดความทุกข์ได้ พร้อมที่จะทำอะไรให้เกิดความทุกข์ได้ เพราะอะไร เพราะเรดาร์เสีย เรดาร์เสีย จี พี เอส เสีย ประเมินอะไรไม่ได้ จับประเด็นอะไรไม่ถูก เดินมั่วๆไปอย่างนั้นแหละ อย่างนี้ไปไม่ถึงฝัน ไปไม่ถึงฝั่ง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมของเราทั้งหลายในวันนี้ หลวงพ่ออยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้จักทฤษฎีการฝึกลมหายใจ ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่ใหญ่มาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนก่อนที่จะสอนเรื่องอื่นเลย เรียกว่าอานาปานสติ เคยได้ยินไหมอานาปานสติ แปลว่าอะไร เคยใครเคยเรียนโยคะมั่ง ลมปราณรู้จักไหม ลมปราณก็คือลมหายใจ ลมปราณ ปราณแปลว่าชีวิต ลมปราณก็คือลมที่ทำให้เรามีชีวิต เพราะมนุษย์มีชีวิตอยู่ได้จากการหายใจ จบชีวิตสุดท้ายเนี่ยจบที่การหยุดหายใจ ฉะนั้นลมปราณจึงหมายถึงลมที่ต่อชีวิตให้มีชีวิตอยู่ได้
และเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ แล้วมาติดตามกันต่อกับรายการธรรมะร่วมสมัยค่ะ
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยะโสภณ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
เหมือนกับเราขับเครื่องบิน ถ้าเราเมา เราเป็นคนขับนี่ ผู้โดยสารเยอะไหมในบ้านเรา เมีย ลูก พ่อแม่อีกนะ <laughs> โดยสาร พ่อแม่โดยสาร เราก็ต้องขับ สติกับสมาธิของเราต้องดี เราถึงจะพาลูกเมีย พ่อแม่เนี่ยไปถึงปลายทาง บ้านเราเหมือนกับเครื่องบิน เอ สามแปดศูนย์ จุคน อาจจะเป็นเครื่องบินเล็ก เจ็ต private jet ก็ได้ เราต้องประคองให้ดี มันสำคัญมาก โชคดีที่มีงานทำ มีงานให้รีบทำ มีปัญหารีบปรึกษา เสร็จแล้วรีบรายงาน หลวงพ่อมีหลักทำงานสั้นๆสี่ข้อ โชคดีที่มีงานทำ มีงานให้รีบทำ มีปัญหารีบปรึกษาเสร็จแล้วรีบรายงาน ปิดจ็อบของการทำงานอยู่ที่ไหน ปิดจ็อบเลย รายงาน ไม่ใช่ทำงานเสร็จแล้วไม่รายงาน ทำงานเสร็จแล้วไม่รายงานถือว่ายังไม่ ปิดจ็อบนะ รายงานรับทราบอนุมัติ เซ็นรับรู้รับรองเข้าใจ ถึงจะเรียกว่าปิดงาน จ่ายเงิน <laughs> จ่ายเงินเงินเข้าบัญชี ตัวเลขอยู่ในบัญชีชัดเจน นั่นแหละถึงจะเรียกว่าปิดจ็อบได้ ฉะนั้นหลวงพ่อให้เด็กทุกคน ท่องคาถา โชคดีที่มีงานทำ ถ้าเราไม่คิดว่าเราโชคดีเนี่ย เราจะเป็นคนโชคร้ายนะ เพราะมนุษย์ที่โชคร้ายที่สุดคือใครรู้ไหม ไม่รู้ว่าตัวเองโชคดี ไม่รู้ว่าตัวเองโชคดีขนาดไหน แล้วเขาจะเป็นคนโชคร้ายที่สุด ทุกข์ได้ทุกเรื่อง เป็นทุกข์ได้ทุกเรื่อง หาทุกข์เข้าหาตัวได้ทุกเรื่อง ทุกอารมณ์ ทุกวินาที ทุกคน พร้อมที่จะ ทักทายให้เกิด ความทุกข์ได้ พร้อมที่จะทำอะไรให้เกิดความทุกข์ได้ เพราะอะไร เพราะเรดาร์เสีย เรดาร์เสีย จี พี เอส เสีย ประเมินอะไรไม่ได้ จับประเด็นอะไรไม่ถูก เดินมั่วๆไปอย่างนั้นแหละ อย่างนี้ ไปไม่ถึงฝัน ไปไม่ถึงฝั่ง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมของเราทั้งหลายในวันนี้ หลวงพ่ออยากจะให้ทุกคนเนี่ย รู้จักทฤษฎี การฝึก ลมหายใจ ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่ใหญ่มาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนก่อนที่จะ สอนเรื่องอื่นเลย เรียกว่าอานาปานสติ เคยได้ยินไหมอานาปานสติ แปลว่าอะไร เคยใครเคยเรียนโยคะมั่ง ลมปราณรู้จักไหม ลมปราณก็คือลมหายใจ ลมปราณ ปราณแปลว่าชีวิต ลมปราณก็คือลมที่ทำให้เรามีชีวิต เพราะมนุษย์มีชีวิต อยู่ได้ จากการหายใจ จบชีวิตสุดท้ายเนี่ยจบที่การ หยุดหายใจ ฉะนั้นลมปราณจึงหมายถึงลมที่ต่อชีวิตให้มีชีวิตอยู่ได้ หายใจให้มีพลังเพื่อที่จะ ให้เราได้ ชาร์จแบตเตอรี่ การหายใจถูกต้องเนี่ยเหมือนกับการชาร์จแบตเตอรี่นะ ถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วย พ่อแม่เจ็บไข้ ญาติพี่น้องเจ็บไข้ เราเรียกรถ ambulance มาสิ่งแรกที่เขาให้เราคืออะไร ลมหายใจใช่ไหมออกซิเจน เราหายใจเองไม่ได้ก็ปั๊มหัวใจ ใส่เข้าไปเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นอานาปานสติจึงสำคัญมากวิธีหายใจมีอยู่สองขั้นตอนนะขั้นตอน ที่หนึ่ง มีอยู่สามคำว่าตามหลวงพ่อนะ ลึกยาวช้า ว่าตามหายใจลึกยาวช้า หายใจลึกยาวช้า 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 ขั้นตอนที่สอง หายใจเร็วเบาถี่อ้าวว่าตาม ขั้นตอนที่สองหายใจเร็วเบาถี่ หายใจเร็วเบาถี่หายใจเร็วเบาถี่ ขั้นตอนที่หนึ่งหายใจลึกยาวช้า แล้วก็หายใจเร็วเบาถี่ลึกยาวช้าเร็วเบาถี่จำได้ไหม โอเคเราปฏิบัติเลย ถ้าอยากรู้ว่าหายใจลึกยาวช้าเป็นอย่างไร ใครเคย ถอนหายใจบ้าง ใครเคยบิดขี้เกียจบ้าง ที่เตียงนอนเราทำยังไงอ้าวเอางี้ลึกไหมเราหายใจลึกไหม อ้าวลองดูนะ ทั้งลึกทั้งยาวทั้งช้า ใช่ไหม เก็บเอาไว้เพื่อเอาเลือดกับออกซิเจนไป เลี้ยงสมองสมองเนี่ยมันรอเหมือนรากไม้รอน้ำ เหมือนรากฝอยรากแก้วมันรอน้ำ พอส่งเลือดกับออกซิเจนขึ้นไปปั๊บเนี่ยมันดูดจูดเลยนะ มันอิ่มพอมันอิ่มปั๊บเนี่ย อะไรที่คิดไม่ออกก็คิดออกอะไรที่คิดไม่ได้ก็คิดได้สดชื่นเบิกบาน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนต้นไม้ได้น้ำได้ปุ๋ย ออกซิเจนเหมือนปุ๋ยเลือดเหมือนน้ำพอเราทำอย่างเงี้ยเราดึงขึ้นไปเต็มที่แล้วเนี่ยนะ โอ้โหมันดีใจ เราทำสามครั้งพอ ชั่วโมงหนึ่งทำสามครั้ง ทำสามนาที ทำสามนาทีจริงๆนะ สามนาทีจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นทั้งวันเลย บริษัทคงไม่เล่นงานเราหรอก เสียเวลาบริษัทสามนาทีมา นั่งหายใจเนี่ยเขาไม่ว่าอะไรหรอก รถติด สามนาทีหายใจได้ไหม ได้ ไปชายทะเลหายใจได้ไหมสูดลมหายใจส่วนใหญ่ เนี่ยเราไปสูบบุหรี่เอาควันเข้าไปซะนี่ แทนที่จะเอาควันต่อไปนี้ไม่ไม่เอาเหล้าเอาควันอะไรทั้งนั้นน่ะ เอาความบริสุทธิ์ไปล้าง format จิต delete อารมณ์ล้างให้หมด เราไปเซต ระบบ จี พี เอส ของเรา เรดาร์ของเราให้ดี เวลาเราพักผ่อนเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยให้มีความนิ่งความเย็นความสงบให้ได้ เอานะ ทำตามหลวงพ่อเลย อ่า ลึกๆยาวๆช้าๆอ่าเอามือขึ้นดีกว่าจะได้ทำเหมือนกันนะ อ่าหายใจ ลึกยาวช้าแล้วเก็บเอาไว้ จนกระทั่งกั้นหายลมหายใจไม่ไหวแล้วค่อยปล่อยออกมาทางปากนะอ่าหายใจลึกๆ ครั้งที่หนึ่ง อ่าครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เป่าออกมาให้หมดเลย อืมเป่าโควิดออกมาให้หมดเลย ครั้งที่สาม หน้าแดง ใช่ไหมรู้สึกดี ต่อไปเร็วเบาถี่ เร็วเบาถี่คือนั่งนิ่งๆหายใจเข้าทางจมูกออกทางจมูก เท่านั้น ไม่งั้นไม่งั้นจะคอแห้ง อ่าดูนะดูหลวงพ่อนะ นี่ยาวนะยาวก่อนหลังจากนั้นเราหายใจสั้นสิบครั้ง พอสิบพอครั้งที่สิบเอ็ดแล้วก็ สังเกตความนิ่งแล้วก็หายใจเร็วเบาถี่อีกทีหนึ่ง อ้าวเร็วเบาถี่ แล้วก็หายใจลึกยาว อ่าลองดู ทำตามหลวงพ่อเลย อ่าหายใจเร็วเบาถี่ สิบครั้ง ครั้งที่สิบลึกๆยาวๆไปเลยนะ อ่าครั้งที่สิบดึงขึ้น นิ่งๆก่อนสบายๆ อ่า รอบที่สองเร็วเบาถี่อีกสิบครั้งครั้งที่สิบดึงยาว ครั้งที่สิบดึงยาว อ่าเซตที่สาม เราถูกอารมณ์อะไรประทุษร้ายมากที่สุดในแต่ละวัน นินทามีไหม ว่าร้ายมีไหม ดุด่า กล่าวหา ตำหนิ มีหมด <laughs> เสียใจ น้อยใจ อารมณ์พวกนี้ประทุษร้ายเรา แต่ถ้าเรา มีสติรู้เท่าทันเรดาร์เราดี เราจะไม่เจ็บ เราจะรีบเลย หนึ่งป้องกันไว้ไว้ทัน สองถึงเกิดก็ เราไม่ไหลไปตาม เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงพ่อก็ฝากเอาไว้ให้เป็นข้อคิดของน้องๆ ที พี ไอ ทุกคนหน้าใหม่ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ในระหว่าง สร้างเนื้อสร้างตัว หลวงพ่อฝากเอาไว้ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือการ ฝึกใช้เรดาร์ ใช้ จี พี เอส ในชีวิตของเราให้ชัดเจนเหมือนเครื่องบิน ก่อนที่เราจะขับจะเคลื่อนไปเนี่ยต้องตรวจสอบให้ดี อย่าประมาทใน ลมในฝนในมรสุมอย่าประมาทในชีวิตในแต่ละวันที่ออกจากบ้าน อย่าประมาทในเพื่อนอย่าประมาทในงานอย่าประมาทในว่า เออเรา ปลอดโปร่ง รถราต่างๆก็คือตรวจสอบทุกเรื่องทุกอย่าง ให้ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญ อำนวยพรขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญโดยทั่วกันเทอญ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมะร่วมสมัยในตอนนี้นะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารของ wat praram9 กาญจนาภิเษกได้ผ่านทาง Facebook ค่ะ เสิร์ชหาคำว่าฝ่ายเผยแผ่ wat praram เก้า และสามารถชมรายการย้อนหลังนะคะ ผ่านทาง YouTube wat praram เก้า ก็จะมีเรื่องราวดีๆ ส่งตรงให้กับคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
หายใจให้มีพลังเพื่อที่จะ ให้เราได้ ชาร์จแบตเตอรี่การหายใจถูกต้องเนี่ยเหมือนกับการชาร์จแบตเตอรี่นะ ถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยพ่อแม่เจ็บไข้ญาติพี่น้องเจ็บไข้ เราเรียกรถ ambulance มาสิ่งแรกที่เขาให้เราคืออะไร ลมหายใจใช่ไหมออกซิเจน เราหายใจเองไม่ได้เขาก็ปั๊มหัวใจ ใส่เข้าไปเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นอานาปานสติจึงสำคัญมาก